ทำไมที่ดินติดถนนใหญ่ถึงราคาสูงกว่าที่ดินเข้าซอยครับแม้ว่าจะอยู่ในทำเลเดียวกันและแม้ว่าจะห่างกันแค่50 เมตรก็ตาม บางทำเลนะครับสูงกว่าเกินเท่าหรือหลายเท่าเลยด้วยซ้ำคลิปนี้มีคำตอบครับ เพราะราคาที่ดินถูกกำหนดด้วยประโยชน์ใช้สอยที่ที่ดินแปลงนั้นสามารถที่จะทำได้ยิ่งประโยชน์ใช้สอยสามารถทำได้เยอะเท่าไหร่ครับราคาที่ดินย่อมทำราคาได้ดีเท่านั้นคำว่าประโยชน์ใช้สอยมันหมายถึงประเภทที่สามารถที่จะก่อสร้างได้ครับอย่างเช่นที่ดินแปลงนี้สามารถทำโรงแรมได้แต่ถัดเข้าซอยไปข้อจำกัดมีละเรื่องถนนความกว้างทำได้แต่บ้านอย่างเดียวที่ดินที่สามารถทำโรงแรมได้ราคาย่อมดีกว่าหรือว่าประโยชน์ใช้สอยอีกแง่หนึ่งก็หมายถึงพื้นที่ใช้สอยที่สามารถสร้างได้ความสูงของอาคารที่สามารถสร้างได้เพราะว่าที่ดินที่ติดถนนใหญ่ถนนเนี่ยมันกว้าง มันมีข้อกำหนดนะครับว่ายิ่งถนนกว้างเท่าไหร่นะครับโอกาสในการสร้างสูงขึ้นเนี่ยมันก็สามารถทำได้สูงขึ้นนะครับตามข้อกฎหมายเมื่อราคาถูกกำหนดด้วยประโยชน์ใช้สอยถึงแม้อยู่ในทำเลเดียวกันแต่ถ้าเกิดประโยชน์ใช้สอยต่างกันราคาย่อมดีกว่าที่ดินที่มีประโยชน์ใช้สอยและมีข้อจำกัดที่ด้อยกว่านั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็ไม่เสมอไปว่าที่ดินติดถนนใหญ่จะสามารถสร้างอาคารสูงได้มันก็มีข้อจำกัดมีข้อกำหนดอย่างเช่นข้อกำหนดเรื่องพื้นที่ในการก่อสร้างโดยรอบว่าไม่สามารถสร้างสูงเกิน15 เมตรได้ถ้าอยู่รอบสนามบินเป็นต้น